Other People Money นะครับ ในหนังสือเนี่ยในตำรามันก็เขียนเลยนะ Other People Money เงินคือเงินซัพพลายเออร์ F Smart ซี พี โอ ซัพพลายเออร์ให้เงินก่อนไหม ให้เงินก่อนหมดนะครับเพียงแต่ว่าเขาบริหารจัดการหนี้ได้เร็วอะโฮมโปรเนี่ยซัพพลายเออร์ให้เงินก่อนไหม ให้เงินก่อนหมดนะครับ ถัดมาที่อะไรอยู่ bottom pyramid นะครับ คนที่ไป take over เขาจนกระทั่งเกิด monopoly rent monopoly rent นะครับ หรือเป็น super niche นะครับ super niche นะครับ new business หรือนี่ อาร์ โอ ซี อี นะครับ อ่าเชื่อไหมครับว่าบังเอิญผมไม่ไม่เวลาไปแตะอย่างนี้นะครับ ผมนั่งศึกษาหุ้นที่ได้ ยี่สิบสามสิบ เด้งนะ ใน สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งในพวกนั้นต้องมีคุณสมบัตินี้ครับ จะต้องเป็น distress cyclical นะครับหมายถึงว่า ช่วงที่ก่อนที่เกิด bull market อะ bull cycle เนี่ยนะครับ มันจะ distress มากเลย ยกตัวอย่างหุ้นพวกนี้คืออะไรครับ ใครรู้จัก aromatic บ้างครับ หุ้น aromatic ใครเคยได้ยินบ้างครับ ไอ ที ซี อ่ะมีมีท่านไหนเคยได้ยินบ้างครับ ขออนุญาตยกมือนิดนึง ท่านไหนไม่เคยครับ อะไรนี่อาจารย์เอาอะไรมาพูดเนี่ย aromatic ตอนนี้เป็น part หนึ่งของอะไรครับ พี ที จี ซี แล้วเชื่อไหม พี ที จี ซี เมื่อก่อนเป็นอะไรครับ พี ที ซี เอช บวก พี ที เอ อาร์ นะครับ พี ที เอ อาร์ เนี่ยเมื่อก่อนเป็นอะไรครับ อาร์ อาร์ ซี กับ เอ ที ซี รวมกัน พี ที ซี เอช เมื่อก่อนเป็นอะไรครับ เป็น เอ็น พี ซี กับไทโอลิฟิน เห็นไหมครับ กี่บริษัทเป็นหนึ่งอะนะครับ เอ ที ซี เนี่ยนะครับ มันเกิดเรียกว่าภาวะ distress อะนะครับ ราคาหุ้นลงไป ห้าสิบ ตังค์นะ ห้าสิบ ตังค์นะนะครับ ใช้เวลา สอง ปี กลับมา เก้าสิบ เพราะว่า cycle ของ aromatic กลับมาไง คือเพราะโรงงานมันเจ๊งเยอะอะ พอเจ๊งเยอะปุ๊บพอ demand ขึ้นมาแล้วเป็นไงครับ ไม่มี supply คิดง่ายๆนะ คิดง่ายๆ ใครเคยซื้อที่ดินเขาใหญ่บ้างครับ ที่ดินเขาใหญ่ peak เมื่อไหร่ครับ เริ่มบูมเมื่อไหร่ เริ่มบูมตอนน้ำท่วมกรุงเทพ คนถึงแห่ไปเขาใหญ่นะครับ ก่อนหน้าน้ำบูมไหม ก็ธรรมดา แต่ว่าพอน้ำท่วมกรุงเทพปุ๊บ แห่ไปเขาใหญ่เลย มีทั้งซื้อของจริงของปลอมใช่ไหมครับ สังเกตไหมครับว่า เมื่อกี้ที่ผมว่า super asset เกิดเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ลองกลับไปอ่านหน้านั้นนะนะครับ กลับไปอ่านหน้านั้นนะครับ คนที่ quote คำพูด super asset เนี่ย มันเป็น empirical study หมดเลยนะนะครับ ทุกอย่างในนี้เป็น empirical study หมดนะครับ แปลว่าอะไรครับ การทดลองเชิงประจักษ์นะครับ ก็คือจะต้องเอาตัวอย่างมาศึกษาดูนะครับอ่า distress cycle เนี่ย ตรงนี้แหละคือจะนำไปสู่ winning business model ได้เลย นะครับ distress cycle นะนะครับ ถ้าเอาแบบให้ safe อ่ะ จะต้องเป็นอะไรครับ จะต้องไม่มีหนี้จำได้ไหมครับ ผมบอกตรงนั้นว่าถ้าหนี้ต่ำๆถ้าหนี้ต่ำๆนะ แล้ว operation ติดลบนะ ถ้าหนี้ต่ำๆแล้ว operation ติดลบเนี่ยคืออะไรครับ target เลย ทำไม target ครับ เพราะว่าแค่เปลี่ยน business เนี่ยอาจจะทำให้ operation เป็นบวกก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีหนี้เยอะๆปัญหาคืออะไรครับ มันถูกลดทุนก่อนเนี่ย นะครับ อาจจะต้องแบบ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหนี้เป็นทุนหรืออะไรต่างๆนี่นะครับ ฉะนั้นเนี่ย นะครับ เอามีครั้งหนึ่งนะครับ เออมีลูกค้าเดินมาถามผม ท่านรู้จักหุ้นทุ่งคาฮาร์เบอร์ไหม ไอ้ที่มันเข้า rehab รอบแรกอะนะครับ ลูกค้าถามเดินมาถามผม อาจารย์ จะซื้อก่อน rehab ดีไหม ผมนั่งดูงบเสร็จหนึ่ง operation ติดลบ ไม่มีหนี้ ผมว่าซื้อไปเลย มีลูกค้าเจ้าหนึ่งถามว่าอาจารย์ ที ที แอนด์ ที ซื้อก่อน rehab ไหม ที ที แอนด์ ที ก่อน rehab ราคาอะไรครับ ห้าสิบตังค์ ห้าสิบตังค์ก็กะวางเป็นสองบาท หลัง rehab ผมนั่งดูงบเสร็จ โอ้โห ถ้าเกิด พี่คิดว่านะ เงินก้อนนี้หายไปแล้วไม่เสียใจนะ พี่ก็เอานะครับ เพราะมันหนี้เยอะมาก แล้วหนี้หนี้ที่แก้ยากสุดคืออะไรท่านทราบไหมหนี้สถาบันการเงินยังพอไหวนะ ก็คือ haircut อะไรต่างๆหนี้แก้ยากคือหนี้ revenue sharing กับองค์การโทรศัพท์ ใช่ไหมครับ เพราะ ที แอนด์ ที ต้องจ่าย revenue sharing อ่ะ เออ แล้วมันยังไม่จ่ายมันแก้ยากมากเลยนะไม่รู้ เพราะว่าองค์การโทรศัพท์ก็ไม่รู้จะแก้ไงนะครับ นะครับ ผมว่า อืม ถ้าเงินก้อนนี้พี่ทำใจได้ว่าหายแน่นอน แล้วบางคนอยาก bet จริง ๆ นะ ก็ว่าเฮ้ย bet มาสองบาทแน่นอนเนี่ยนะครับนะครับ ผมว่าเออ แล้วแต่นะครับผมเพราะบางทีถ้าเกิด bet ไปแล้วเออถ้าเกิดผมห้ามไปแล้วเขาถูกอะหาว่าผมขัดลาภอีกอะไรเงี้ย <laughs> แต่จริงๆผมดูแล้วเนี่ยเออ มันหนี้มันเยอะเกินอ่ะสามห้าหกหมื่นล้านน่ะนะครับ ท่านสังเกตไหมครับ อ่านะครับ สิ่งต่างๆนี้ท่านต้อง detect ใน beginning นะครับ อ่า ถัดมาต่อนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ อ่า ผมเวลาอีกสิบนาทีเนี่ยนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่านะครับ อ่า ท่านดูนะ อันนี้ผมก็สองนะ เมื่อไหร่ Advance จะ outperform เมื่อไหร่ True จะ out นี่เขาเรียกว่า the ศิลปะการอ่าน catalyst นะครับ catalyst นะครับ catalyst เมื่อไหร่ พี ที จี จะ outperform อ่า พี ที จี เนี่ย ผมเคยสอนใช่ไหมครับว่า งบถ้าเกิดใครไม่เชื่อนะ เอางบ คิว หนึ่ง มานะ งบ คิว หนึ่ง แล้วเอางบ คิว หนึ่ง ปกติเนี่ยประกาศวันที่อะไหรสิบห้าพฤษภาใช่ไหมครับ วันที่ประกาศ สิบห้า พฤษภา ราคาวันนั้น พี ที จี ราคา ห้า บาทอะพอเห็นงบปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมสองคนในห้องนี้จะไปเท่าตัว เพราะว่า operating cash flow บอกเลยนะต้องไปเท่าตัว มัน strong มากนะ strong มากจริงๆนะครับ strong มากนะครับนะครับอันนี้เป็น case study นะครับว่าอย่างเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเออนี่คือปูนยี่ห้อที่สามใช่ไหมครับ ที่บอก working cap ใช่ไหมครับอ่านะครับอ่านะครับ ท่านดูนะ ท่านดูนะ ปี สองพันสิบเอ็ด ท่านดูนะ business model ที่ไป take over ต่างประเทศนะนะครับ take over ต่างประเทศนะ บริษัทนี้นะครับนะครับ acquire บริษัทเหล็กอันหนึ่งนะครับนะครับ ด้วยราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ นะครับ Fair Value โดย Independent Appraisal นะ แปดร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ เขาซื้อถูกไปครึ่งหนึ่งนะ ของ Fair Value เขาน่าจะดีใจนะ ก็ดีใจได้ชั่วคราวนะ แต่เกิดอะไรขึ้นครับ ไอ้ Fair Value ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเขามี gains ของ bargaining purchase อะ bargain purchase นะครับ แล้วตรงนี้เขา book เป็นอะไร book gains เลยนะ พี แอนด์ แอล นะครับ ปีนั้นเนี่ยเขา book กำไรที่เกิดจากการซื้อเนี่ยเท่าไหร่ครับ เกือบ สี่ร้อย ล้านน่ะ แต่บังเอิญเนี่ย ราคา fair value เขาลืมคิดอะไรครับ ลืม mark to market สินค้าพวกเหล็กที่ราคาลดลงอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นปรากฏว่าไงครับ พอมาคิด fair value ใหม่เนี่ย แล้วก็ไปคิดว่าบริษัทไม่สามารถแข่งขันได้ถ้าเหล็กถูกส่งออกจากอังกฤษ ตรงอังกฤษตรงนั้นน่ะใกล้แหล่งสินแร่เหล็กไหมไม่ใกล้เลยนะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าไงครับ no free lunch ดูเหมือนถูกนะ แต่เข้าไปแล้วเป็นไงครับอ่ะอันนี้ก็สุดท้ายเนี่ยนะครับผมไม่บอกชื่อหุ้นเลยนะครับ ท่านอ่านเองเลยนะครับ <laughs> นะครับ ท่านดูต่อนะครับอ่าบริษัทนี้นะ ท่านเชื่อไหมครับว่าอ่าตอนที่ว่า เอส ซี บี ต้องการเพิ่มกองทุนขั้นหนึ่งอะนะครับทำไงครับ แล้วแล้วเชื่อไหมจะมีโครงสร้างแบบนี้เยอะนะครับ ตอนที่ เอส ซี บี ซื้อ เอส ซี บี New York Life นะครับนะครับเขาซื้อเสร็จเนี่ยนะครับเขา book gain ห้าจุดหนึ่งสี่ พันล้าน ทันทีเลยซื้อนะครับ ซื้อไม่ได้ขายนะครับ book กำไรเลยเฮ้ยมันทำได้ไงนะครับ ก็คือตอนแรก เอส ซี บี ถือ New York Life เนี่ยนะครับ เดิมถืออยู่ สิบเจ็ดจุดสามสาม นะครับ ซื้อเพิ่มอีก สิบเจ็ดจุดสามสามนำมาสู่อะไรครับนำมาสู่ว่า เอส ซี บี มี control ใน เอส ซี บี New York Life พอมี control ปุ๊บนำสู่อะไรครับ ไอของเดิมเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยจะต้อง mark to market ไอที่กำไรเนี่ยมาจาก mark to market ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีผู้ที่ว่าซื้อเพิ่ม ขายเพิ่ม ขายลงมา แล้วนำมาสู่ mark to market ไอ้พวกนี้บริษัทในปีปีหน้าจะมีเยอะมากเลยนะนะครับ มีเยอะมากนะครับนะครับกรรมแบบนี้นะครับสังเกตไหมครับว่าถ้ามีการเสียอำนาจควบคุมเนี่ยนะครับ กรณีที่ว่าขายนะครับ ถ้าซื้อเนี่ยถ้าเสียนะครับบันทึกกำไรขาดทุนในส่วนที่ขายเนี่ยกำไรขาดทุนไอ้ตรงนี้นะครับ จะทำให้แบบพวก เอ็ม แอนด์ เอ ค่อนข้าง active มากนะครับ active มากนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตดูสไลด์สำคัญดีกว่านะครับ อ่านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าท่านดูนะอ่านะครับ อย่างฟอร์เนี่ยนะครับฟอร์เนี่ยนะครับ ผมก็ในสไลด์ เก้าสิบสาม เนี่ย ผมก็เคยคำนวณออกมานะครับฟอร์นี้เคยเป็น case study ที่เอามาสอนจริงๆนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นผมมอง Market Cap หาร หาร Operating Cash Flow เนี่ยนะครับ อันนี้อยู่ในสไลด์ เก้าสิบสาม ท่านนะนะครับ เก้าสิบสาม นะครับ ท่านดูนะครับ ผมมีโอกาสพบคุณ สมชายสูงสว่างนะครับใช่ไหมครับ เอ็ม ดี ของ Ford อะนะครับ แล้วก็มีโอกาสพบคุณพงชัยนะครับ เออผมบอกว่าเออ Ford นะตอนนั้นตัว F Smart นะครับ ราคาต้องขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะสูตรนี้เลยครับ Market Cap หาร Operating Cash Flow นะครับ กระแสเงินสดคนที่กลุ่มทำ F Smart เป็นไงครับ ผมว่าดีนะ ดีกว่า พี อี นะครับ ดีกว่า พี อี นะครับนะครับ อ่าผมดูต่อนะนะครับ อ่า ขออนุญาตดูตัวอย่างท่านดูนะ อ่านี่คือโมเดลของ auction ใช่ไหมครับ ว่าตอนที่ค้นพบอ่ะนะครับ ตอนที่ค้นพบนะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้า เนี่ยบอกว่า ผมก็ตอบว่า how auction make money ก็คือว่าเขาเก็บค่า fee เจ็ดพัน ต่อ ใช่ไหมครับ แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ต่อมอเตอร์ไซค์นะครับ จากนั้นเนี่ยคือ นะครับ ช่วงนั้นที่ค้นพบปี สองพันสิบสาม เองนะนะครับ บอกว่าเนี่ยคือน่าจะเป็นบริษัทที่ดีเลยนะครับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ auction เป็น monopoly ด้วยนะครับ เพราะคู่แข่งเขาเนี่ยได้ market share แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เอง นะครับ แต่เขามี market share เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เยอะนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพไหนครับ ตอนที่ว่า คือ ตอนที่ว่า ซี พี โอ take over สยามแมคโครนะครับ สังเกตไหม อาร์ โอ ซี อี ของ ซี พี โอ แค่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง แต่ แวค เขา เจ็ดจุดหก นะครับ สุดท้ายนำมาสู่อะไรครับว่า เอ่อแทนที่ว่า Makro Optimum Price เนี่ยควรเป็น แปดร้อย เนี่ย จริงๆ ควรจะเป็นแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เอง แสดงว่าอะไรครับ ซี พี โอ จ่ายแพงไป นำมาสู่อะไรครับ ราคาหุ้นต้องปรับลดลงอย่างน้อย สิบสาม บาทอะ แล้วท่านดูสิครับว่า ซี พี โอ เนี่ย ตอนที่เปิด ประกาศดีลปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ Single Stock มาเลยนะ แล้วแล้วคนมารับกลับตรงนี้ครับ แถวสามสอง สามสามแสดงว่าในตลาดนี้นะครับ ในตลาดนี้นะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ มีคนที่เรียกว่าแบบ professional เก่งใช่ไหมครับ Fund Manager Insider หน้าตู้ แม่บ้าน มี มีหมดเลยนะครับ นั่นคือมันถึงบอกว่านะครับว่า ถ้าเกิดท่านเข้าใจเนี่ยนะครับ ท่านก็จะรู้เลยว่า เอ๊ะทำไมมันลงมา เพราะตอนนั้นเนี่ยหลาย ผมก็เดินอย่างเงี้ยนะครับเอาวิธีนะอาจารย์ ซี พี โอ สี่สิบบาทซื้อได้ไหม ผมนั่งคำนวณปุ๊บเนี่ย บอกไปซื้อ สามสิบสาม เถอะ แล้ว สามสิบสาม นี่คือ bottom ซี พี โอ จริงๆนะ ถ้าเกิดคิดดีๆเนี่ย ท่านใช้สูตร อาร์ โอ ซี อี ลบ ดับเบิลยู เอ ซี เนี่ยได้เลยนะ นะครับ นะครับ เทคนิคก็บอกไม่ได้นะ เทคนิคเพราะว่าตอนนั้นหลุด สี่สิบ บอกว่าให้รับอะไร สามสิบแปด นะครับ หลุด สามสิบแปด รับ สามสิบห้า นะครับ อันนี้จริงๆ เพราะผมก็ถามเทคนิคนะครับ ผมว่าเออไม่เอา ผมว่าวิธีของผมดีกว่านะครับ นะครับ อ่า ขออนุญาตต่อนะครับ ตึ๊ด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 อ่า โอ้โห นี่ เค ที ซี สวัสดีนะ ซิงเกอร์ เอาไงดีเดี๋ยว เอาเอาเอาตัวที่ท่านเอาไปใช้นะนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอ่าโอเค อันนี้ขออนุญาตดู ร้อยสามสิบเจ็ด นี่ข้ามเร็วเลยนะครับ <laughs> นะครับ อ่า ภาพนี้นะครับ ภาพนี้ท่านดูฮะอ่าน business model นี่ถูกหรือเปล่านะ แล้วเอาไปใช้ได้จริงไหมนะครับ ภาพนี้นะ ท่านดูนะ รู้จักไหมครับ A Juice Producer with Asphalt Industry คือบริษัทอะไรครับ ท่านดูนะ ตอนนั้นเนี่ยเขาราคาเท่าไหร่ครับ สิบสามบาทแปดสิบ แล้วผมบอกจะไปเท่าไหร่ครับ ถ้าว่าอยู่ในแถวนี้ไหมครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิบสามบาทแปดสิบนี่นานไหม สองเดือนที่แล้วนะ ตอนที่สอนตอนที่ทำชาร์ตเนี่ย ท่านดูนะครับว่า ผมคิดยังไงนะครับ ไอ้เหลืองๆแบบนี้เนี่ย ผมบางทีเอาไว้เป็น blank ไว้นะ เวลาเป็นตัวแปรนะครับ คือตอนนั้นทิปโก้มี Market Cap เท่าไหร่ครับ หกพันหก นะครับ เท่าถือในทัสโก้อะไร ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ Market Cap ของ